ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เรียน ไอ้ก็ไปเรียนโอ้ย ซองนี่มีเท่าไหร่เหมือนจะไม่พอ ซองไม่พอต้องซื้อซองเพิ่ม กลางคืนใช่ค่ะพี่ต๊อบกลางคืนตอนกลางคืนพี่ต๊อบไม่ได้มาไง สวัสดีค่ะพี่วายโบ ต้าพีเลโก้บอกห้ามกินเผ็ดแต่เผ็ดมันอร่อยนะ เผ็ดมันอร่อยถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยอ่ะ กินไปเถอะ ดีค่ะสวัสดีค่ะวิดีโอคอลนี่มันจุคนได้หลายร้อยเออใช่มีใครจะขึ้นมาคุยด้วยไหมล่ะ อยากขึ้นมาคุยด้วยไหมล่ะ ได้เด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกลูกค้าน้อยมากเงียบมากช่วงเนี้ยไม่รู้ทำไม ก็เลยนั่งแพ็คของ นั่งแพ็คของอยู่ เหมือนนิ้วจะล็อกเลยอะทำเยอะอะ <laughs> นิ้วจะล็อกส้มตำแซ่บๆสวัสดีค่ะพี่หลินสวัสดีพี่หลินขึ้นมาคุยไหมและว่าพี่หลินขึ้นมาคุยไหม คิดถึงครับน้องไอซ์ช่วงกลางเดือนไปแล้วขายของยังเงียบเออเงียบจริง พี่เอยังไม่อ่านไลน์เลยน่าจะทำงานแบบทำงาน หาเล่นเกมอยู่ ขึ้นมาคุยเป็นเพื่อนพี่บุ๊ก เออมาสิพี่หลิน อยู่จังหวัด สวัสดีค่ะอยู่จังหวัดชลบุรีครับผมแต่อีกหน่อยเดี๋ยวจะได้ไปอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ ชลบุรีคืออะไรเหรอคะไม่ค่อยถนัดเลยค่ะรู้สึกว่าถนัดกทมมากกว่า แสบแสบเด็กมันแสบ เออเอาดี เนี่ย ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพี่เอเลยพี่เอทำงาน นิ้วล็อกอะปวดนิ้ว มาอยู่ใกล้ๆกัน
โหพูดมาก
พี่ไม่ทำงานกันเหรอนี่ถึงครูหนูกับพี่หลินได้ พี่หลินบอกทุกคนหน่อยว่าพี่เอทำงาน
พี่เอเขามีการมีงานทำ ทำไมพวกหล่อนไม่ไปทำงานกันนะ
จ้า
โกรธอะไรก่อน
หลินเลี้ยงลูกสีปากเธอแอดมิดอีกแล้วหลินหลินดีจ้าอยู่กรุงเทพโอ้ยเหมือนนิ้วจะล็อกเลย พี่หลินอ่านนะ
สวัสดีค่ะ
แอม
3101ค่ะ ไปดิ กรุงเทพก็แค่ปากซอย Hello ค่ะ Our housekeeping up for 30 minutes sir. Our housekeeping up for 30 minutes. Alright, thank you. Bye bye. อ่านค่ะอ่านอยู่ โอเคโอเคค่ะ ค่ะค่ะ สำเนียงเป๊ะมากว้ายไม่เป๊ะ เลี้ยงลูกมันเหงา ลองให้ลูกเลี้ยงดู ใช่ไม่ยอมแต่งหน้าเพราะว่า ขี้เกียจ ทักกันอยู่ได้
เลี้ยงลูกมันเหงาก็เลยให้ลูกเลี้ยงดูคืออะไร
อ้าวก็เลี้ยงลูกมันเหงาก็ลองให้ลูกมาเลี้ยงดูดิลูกมันจะได้ไม่เหงา
โอ้ยตลก
พอใจยัง เติมละ50 บาทเลยเนี่ยคนละ50 บาทใครทักเรื่องปากเนี่ย เนี่ยใครทักเรื่องปาก50 บาท100 ร้อย 150เนี่ยเก็บได้หลายตังค์แล้วนะเนี่ย ต้องนี้ให้มันเหมือนตอนไปเที่ยว สวัสดีค่ะ Emporium Suite by Chapman Thai
แล้ว แล้วงานแม่งอย่างเยอะ
Happy เข้าพักวันนี้เหรอคะ
ค่ะจะไปเข้าพักวันค่ะ
เช็คเอาท์วันไหนคะ ได้ค่ะสักครู่ค่ะ 3320แจ้งว่าทำห้องได้กี่โมงคะ พี่แป้งเข้าพักวันนี้สามคนรวมอาหารเช้าอยู่ในสายเช็คเอาท์พรุ่งนี้อืม อุ้ยบุ๊กตกต่อ
ไม่แปะก่อนเอฟ
กี่นะกี่ค่ะ วันที่20เลิกเที่ยงเดี๋ยวตามไป
20อะไร
เอ้ย 22นี่หว่า
วันนี้ วันที่20
22 22
โอเคมาเจอกัน
ค่ะ โครงสร้างสวยนะ ได้ได้เจ๊แหม่ม พี่ทอมแจกตังค์เหรอ อย่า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 เดี๋ยวทุกคนเห็นว่าพี่ทอมไม่มีตังค์ อ๋อ สวัสดีค่ะ สามสามสองโอเคค่ะ บ่ายครึ่งนะ ฮะ3 โมงกันเหรอพี่นะอ๋อโอเคค่ะ แอบดูครูพี่บุ๊ค เรียนที่ไทยญี่ปุ่นค่ะ
อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งพี่หลินบ้าง
อ๋อ Hello ค่ะ Regarding about clean the room, I'll meet you clean your room in the next hour. Alright, thank you. Bye bye.
เก่งมาก
โอเคโอเคค่ะ ค่ะ ไปเลย พูดไม่เก่ง
แอบกูดูพี่บุ๊ค น้องหลินไทยแล้วสวยเลย
พูดไม่เก่ง
พี่หลินเป็น พี่หลินทำงานอะไรพี่
นะ ตอนไหน
เนี่ย เขาถาม
เป็นมิจฉาชีพ
ฮะ
เป็นมิจฉาชีพเป็นมิจฉาชีพ ฮะ เดี๋ยวนี้คุยคนเดียวแล้ว ทำไม อะไร หนูคุยคนเดียว
ตอนงาน
แต่หลินปิงการละครไม่รู้จักเหรอ
การ
อุ๊ยนั่นหลอดไฟนี่ อืมหลอดไฟสวยจังเลย เพราะว่า ก็ ไปไหน
พี่ไปส่งลูกนะได้ผลจริงๆพี่ส่งลูก
ส่งลูกไปไหนก่อน
ไป ลูก ไปนะ
อ๋อไม่ได้เรียนกับครูฝรั่งค่ะ ไปใช้ชีวิตกับเพื่อนฝรั่งมาค่ะ
เพื่อนหรือใคร
เพื่อนค่ะเพื่อน
อ๋อภาษาไม่ค่อยได้เลยนะคะ
อืม ทำไมอ่ะ
อะไร ว้าย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ